ครับอยู่กับรายการใหม่ Rap ต่อ Rap เป็นรายการที่ เป็นรายการใหม่ผมเองก็ รายการนี้เนี่ยจะเขียนเพลงขึ้นมานะแล้วก็ เพลงเนี่ยมันจะมีท่อนแรป เป็นหลักด้วยท่อนแรปอยู่ด้วยเพราะ เพลงแต่เพลงที่ผมเขียนเนี่ยผมไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีท่อนแรปเลยก็ได้ มีน้อยมากเลยผมก็เลยอาจจะสร้างรายการนี้เพื่อเพิ่ม skill ในการแรปนะครับ ก็เนื้อได้แต่งเอาไว้แล้วนะ ตัวเพลงบอกรัก เนี่ย เอาวันนี้จะเล่นเพลงให้ฟังกัน ซึ่งเนื้อก็แต่งเสร็จแล้วนะแล้วก็ แต่งเสร็จแล้วแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสร้องเลยวันนี้จะร้องกัน เดี๋ยว เอ่อ โอเค one two three เพียง คอยมอง ใคร เขาคนนั้น ที่เข้ามา ที่มาเข้าฝัน ที่ว่าจะได้แต่งงานกัน ขอให้ เจอเธอคนนั้น ไม่ให้อย่าเป็น ความฝัน ฉันเลยอยากให้เธอมีความสุข อย่าให้เธอ ว่าฉันไม่ได้ เป็นตุ๊ดเอล อย่าให้เธอ อยากให้เธอ รู้ว่าฉันแอบมองเธอ ว่าเธอเหลือเกิน ว่าว่าเธอเหลือเกิน ไม่มีใครที่ฉันรัก ไม่เคยรักเท่าเธอ อยากเจอ เธอที่โรงเรียน อยากรีบไป ตั้งแต่เช้า ฉันมีแฟนมาแล้วเก้า คน ขอให้เธอเป็นคนที่สิบ ฉันไม่รู้ว่ามันจะ ว่ามันจริงไหม แต่ฉันรักเธอแค่ไหน เธอรู้ไหม ถ้าถึงเวลา ฉันจะบอกกับเธอ โอ้โอ้อืมอืม ไม่ได้วะยังไงวะ ไม่ได้อีก ไม่ได้ไม่ได้ ตั้งใจทำอยู่ สุดท้าย เพี้ยน ใครเขาคนนั้น ที่มาเข้าฝัน ที่เราจะได้แต่งงานกัน ขอให้เจอ เธอคนนั้น ไม่ให้อย่าเป็น ความฝัน โอเค verse แรกตายแล้ว ต่อไป verse ต่อไป hook เลย hook hook ไง hook โอเค ฉันเลยอยาก ให้เธอ ฉันเลยอยากให้เธอมีความสุข อย่าให้เธอ อย่าให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ เป็นตุ๊ด อย่าให้เธอรู้ว่าฉันแอบมองเธอ ว่าเธอเหลือเกิน ไม่มีใครที่ฉันไม่เคยว่า อยากเจอ เธอที่โรงเรียน อยากรีบไป ตั้งแต่เช้า ฉันมีแฟนมาแล้วเก้าฉันมีแฟน แล้วมาเก้า ฉันมีแฟนแล้วมาเก้า ขอให้เธอเป็นคนที่สิบ ว่าซองอยู่ไหน จนวันจันทร์ ฉันได้เจอเธอคนนั้น ที่ฉันรู้สึกเหมือนความฝัน เธอบอกว่าเธอเพิ่งเลิกกับแฟน ฉันว่าอยากให้เธอมีความสุข อย่าให้เธอ รู้ว่าฉันไม่ได้เป็นตุ๊ด อย่าให้เธอรู้ว่าฉัน แอบมองเธอ ว่าเธอเหลือเกิน ไม่มีใครที่ฉันไม่เคยว่า อยากเจอเธอที่โรงเรียน อยากรีบไปตั้งแต่เช้า ฉันมีแฟนมาแล้วเก้า ขอให้เธอเป็นคนที่สิบ ฉันไม่รู้ว่ามันจริงไหม แต่ฉัน ว่าเธอแค่ไหน เธอรู้ไหม ถ้าถึงเวลา ฉันจะบอกกับเธอ จนวันจันทร์ฉันได้เจอเธอ ฉันจะบอกกับเธอ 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 ฉันเลยอยากให้เธอมีความสุข อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้เป็นตุ๊ด อยากให้เธอรู้ว่าฉันแอบมองเธอ ว่าเธอเหลือเกิน ไม่มีใครที่ฉันไม่เคยรัก อยากอยากเจอ เธอที่โรงเธอที่โรงเรียน อยากรีบไปตั้งแต่ อยากรีบไปตั้งแต่เช้า ฉันมีแฟนมาแล้วเก่า ขอให้เธอเป็นคนที่สิบ โอ้โห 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 โอ้ โห เห็นแววตาเธอ ผ่านเฟซบุ๊ก เห็นแววตาเธอผ่านเฟซบุ๊ก ฉันชอบแทนสนุก อยากพาเธอไปสร้างสรรค์ให้สนุก ไปปลดความทุกข์ ฉันชอบ อะไรวะ ฉันชอบเล่นมุก อยากให้เธอหายทุกข์ ฉันเลยอยากให้เธอมีความสุข อยากให้เธอ ว่าฉันไม่ได้เป็นตุ๊ดโอ้ อยากให้เธอรู้ว่าฉัน แอบมองเธอ ว่าเธอเหลือเกิน ไม่มีใครที่ฉันไม่เคยว่า อยากเจอ เธอที่โรงเรียน อยากรีบไป อยากรีบไปตั้งแต่เช้า ไม่บอดอีกแยะ ฉันมีแฟนมาแล้วกับขอให้เธอเป็นคนที่สิบว่าคนสุดท้าย ว่าคนสุดท้ายของฉัน ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นแฟนกัน ขอให้เธอกับเขาว่ากัน อย่ามีความสุข ฉันเป็น ฉันที่เป็นความ ทุกข์ อัดเสร็จละ จริงเดี๋ยวจะอัดอันนี้หมดเลย อัดไปหมดเลย นี่ซ่อมไปแล้วซ่อมแล้วแต่เราไม่อยากจะต่อ รู้สึกว่าถ้าต่อมันก็ดีนะแต่รู้สึกว่า คือมันถ้าร้องเนี่ยมันจะมั่นใจมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวจะคลิปเลย โอเคมาอันนี้เบื้องหลังไง เดี๋ยวจะใส่เอ่ออันที่ ใส่อันที่อัดเลยนะจะใส่ เดี๋ยวใส่ซ้อมไปแล้วเดี๋ยวใส่อัดเลย อัดมันดูว่า คือมันมันคือเราจะมีหัวนึงว่าจะเป็นยังไงโอเค เพลงนี้จะเป็นว่า แอบมองเธอกัน โอเค เป็นคนที่แบบ แอบมองเธอก็อย่างที่บอกว่า เราแต่งอันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วนี่ก็มาอัดร้องมาซ้อมกัน โอเคมาซ้อมซ้อม โจทย์โจทย์ในใน อี พี นี้ Rap ต่อ Rap เนี่ยคือแอบมองเธอคือเรา แต่งเอาไว้แล้วมันจะมีรายการใหม่เหมือนกันแหละเราลอง ติดตามมันได้แล้วเจอกันคลิปหน้ากันกด subscribe ช่องนี้เลย NT Snap แค่นั้นแหละเจอกันบ๊ายบาย Let's go.